ครับ กราบสวัสดีครับ พี่ๆเพื่อนๆครูบาอาจารย์ทุกท่านนะครับ และก็ผู้ที่ติดตามผู้ที่รับชมรับฟัง พระแท้บุญโอบมาตลอด ทั้งที่เข้ามาชมใหม่และก็ติดตามใหม่ ผมขอกราบขอบคุณท่านเป็นอย่างสูง ท่านคือผู้มีพระคุณต่อเพจของผมนะครับ ไม่ว่าท่านจะคอมเมนต์หรือไม่คอมเมนต์จะกดแชร์หรือไม่กดแชร์ ส่วนตัวผมแล้วท่านคือผู้มีพระคุณ ไม่ว่าท่านจะเข้ามาตำหนิหรือเข้ามาด่าทอผมไม่ได้ติดใจสนใจใครนะครับ ก็ถือว่าเป็นรสชาติที่เราต้องรับเรามา ทำการ เอาพระสมเด็จมาให้ดูบางคนก็ดูเป็นบางคนก็ดูไม่เป็นบางคนก็ เวลาผมพูดอะไรไปก็อาจจะขัดหูขัดตาขัด อะไรหลายๆอย่างก็กราบขอโทษด้วยนะครับมีทั้งคนเรียนรู้และคนไม่รู้ แต่เจตนาของผมเพื่อปกป้องทุกๆท่าน ตอบแทนเจ้าพระคุณสมเด็จโต ที่ท่านได้ มอบภาระนี้ให้กับผมเพราะว่าพระสมเด็จ ไม่มี ที่ใครจะครอบครองได้ง่ายๆนะครับ ถ้าหาก บุคคลนั้นจิตใจไม่มั่นคงพอ รักโลภโกรธหลงเกินไปก็ไม่ได้นะครับต้องอยู่ระหว่างพอดิบพอดีนะครับ เหมือนเรามีพระเราพบพระ เราโลภหมายถึงเราต้องเอาการพระไปเช่าไปปล่อยพอมีคนมาตำหนิติเตียนก็ โกรธอะไร นั่นแหละครับเรียกว่าโกรธหลง เพราะจากนั้น เพจของพระแท้BoonAoup ไม่มีการซื้อขายพระไม่มีการ โกรธหลงผมธรรมดานะครับผมมีพระผมก็ถือว่าเป็นธรรมดามากเลยนะครับพระของผมตรงกับ สากลนิยมพุทธพาณิชย์พุทธและก็กลุ่มอนุรักษ์เพราะว่าเป็นพระแท้ที่เจ้าพระคุณปลุกเสกได้นำเอามาเก็บไว้แห่งวัดแห่งหนึ่งผมในฐานะ ที่ ยังไงก็แล้วแต่นะครับผมคิดว่าไม่ใช่เป็นบังเอิญนะครับไม่ได้บังเอิญที่ผมจะไปพบพระนะครับ เพราะว่าพระแห่งนี้ มีการเปิดเผยมีการขุดพบมาตั้งนานแล้วแต่ไม่มีการเปิดเผยนะครับเพราะไม่มีคนรู้ อาจจะเจ้าพระคุณปิดบังไว้เพราะว่าเป็นพระแท้ ขนาดเจ้าอาวาส ที่ท่านเก็บไว้ท่านก็ยังไม่รู้นะครับว่าเป็นพระสมเด็จแท้ นี่ผมพูดตามความเป็นจริงไม่มีใครรู้ว่าเป็นพระสมเด็จแท้นะครับทุกคนคิดว่าเป็นพระเกจิอาจารย์ได้ทำมา บรรจุไว้วัดแห่งหนึ่ง ซึ่ง ผม ทุกคนคิดอย่างนี้หมดเลยนะครับ เพราะว่า วัดแห่งนี้อยู่ใน สิ่งที่ ไม่ได้อยู่ที่ในกรุงเทพนะครับ ไม่ได้อยู่ในที่และก็ไม่มีเซียนพระที่จะเข้ามา ดูพระเป็นสักคนหนึ่งครับ ในฐานะที่ผม ก็ศึกษาพระมานานและก็บ้านอยู่ บ้าน ตระกูลดั้งเดิมก็อยู่กับวัดแห่งนี้แหละครับ คู่กันมาตั้งแต่เกิดวัดขึ้นมา ปู่ย่าตาทวดเป็นคนดั้งเดิมอยู่ติดวัด ที่ดินก็ติดกับวัด มีการมอบให้วัด แล้วก็เจ้าอาวาสก็เป็น รุ่นหลังก็เป็นทวดเดียวกันกับผม นะครับ เจ้าอาวาสก็ไม่รู้ว่าพระเจ้าอาวาสท่านเป็นตั้งเกือบ70 ปีแล้วท่านดำรงเป็น เจ้าอาวาสมา ประมาณเกือบ 70-80 ปีแล้วนะครับ แต่ที่แน่ๆ60 ปีได้ เพราะว่าท่านน่าจะบวชตอนอายุ20 กว่าๆท่านก็เข้ามาดูแลวัดนี้เลยนะครับ นั่นคือเป็นลูกหลาน แต่ทวดของข้าผม มี ทวดอีกทีหนึ่งเพราะ สมัยก่อนมันยังไม่น่าจะ วัดแห่งนี้เป็นวัดเก่าแก่มาก มี เจ้าอาวาสอยู่หลายองค์นะครับ แต่องค์แรกน่าจะ ทันกับทวดของกับผมนะครับ ทวดของผมมาจาก ผมขอหยุดพูดไว้ก่อนนะครับ แต่ด้วยความเชื่อมั่น ด้วยความ ศรัทธาที่ผม มีอยู่ แล้วก็เป็น คนที่ คือไม่ได้คิดอะไรมากนะครับ ชีวิต มีแต่ คือถ้าทำอะไรก็ทำจริงๆนะครับ ไม่ได้มาคิดที่จะเอาพระไป ขงไปขายไป หาเงินให้แต่กับตัวเองไม่มีนะครับ ผมไม่คิดนะครับ ผมคิดว่าเป็นหน้าที่ของผม ที่ต้องเอาพระสมเด็จวัดระฆัง ที่ทุกคน กล่าวหาว่าเป็นพระมีน้อยไม่จริงนะครับ พระแห่งพระกรุนี้อยู่ห่างจาก ความเจริญหลายร้อยกิโลนะครับ ผมขอบอกแบบนี้เลยนะครับว่าหลายร้อยกิโล พระจะมาอยู่ ตรงนี้ได้อย่างไร ถ้าเจ้าพระคุณไม่นำมา เก็บไว้ และก็หลักฐานที่มีอยู่มากมาย ไม่ว่าจะเป็นพระซุ้มกอนางพญา พระเก่าที่เจ้าพระคุณได้นำมาจาก ที่ท่านได้ไปเปิดกรุพบกรุมา ท่านก็แบ่งปันมาวัดแห่งนี้ ผมเอามาให้ท่านชมแน่นอน เพราะว่า พระ นางพญาซุ้มกอ พระรอด พระผงสุพรรณล้วนแต่อยู่ในกรุวัดแห่งนี้หมดนะครับพี่ๆเพื่อนๆนี่คือแหล่งที่มาของพระแท้ทำให้ผมมีความเชื่อมั่นสูง ผมจึงเอาวันนี้ได้เอาพระ ปกโพ มาให้กับพี่ๆเพื่อนๆได้ชมความสวยงามของท่านเป็นพระที่หา ได้ น้อยมากเห็นน้อยมากนะครับไม่มีทุก เซียนนะครับพระปก โพ ที่เป็นเนื้อนิยมพิมพ์นิยมผมมี2องค์นะครับอีกองค์หนึ่งไม่ใช่เนื้อนิยมพิมพ์นิยม แต่วันนี้ผมต้องเอาพิมพ์นี้แหละครับที่มีความสวยงามสง่างาม ปกโพ มาให้กับ ครูบาอาจารย์พี่ๆน้องๆร่วมกันศึกษาเพื่อที่เป็นแนวทางในการปกป้องตัวเราเองนะครับ หากพี่ๆเพื่อนๆไปเจอไปพบ ผมขอแนะนำว่า อย่าด่วน เช่าพระสมเด็จ ค่อยๆศึกษาค่อยๆเรียนรู้เก็บเงิน บางครั้งท่านผมเข้าใจเศรษฐีมีเงินเป็นร้อยล้านพันพันล้านอยากจะได้พระสักองค์20-30 ล้าน มัน ไม่ลำบากเขาเลยนะครับ แต่สำหรับน้องๆที่กำลังศึกษาพระเล่นพระอยากจะหาพระมา เป็นของแท้ขอให้น้องๆดูศึกษาไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวจะพบกับพระแท้แน่นอน เพราะว่าพระสมเด็จวัดระฆังแม่พิมพ์สำคัญนะครับ เนื้อแม่พิมพ์ ความเก่าความเกร่ง ทุกอย่างถ้า มีครบในองค์พระสมเด็จนั่นคือราคาเลยนะครับไม่ใช่ว่าจะเน้นเนื้ออย่างเดียวนะครับเน้นเนื้อไม่เน้นพิมพ์ก็ไม่มีราคานะครับ ก็ได้แต่แค่เช่าหากัน โดยความสุขส่วนตัวใครชอบแบบไหนก็เล่นแบบนั้นแต่ถ้าเป็นสากลนิยมแล้วเพื่อนๆต้อง เล่นให้ได้นะครับ ถ้าเป็นเซียนพระหาให้เป็นนะครับอย่าด่วนตัดสินใจจ่ายเงินนะครับศึกษาไปเรื่อยๆพระอยู่กับคนที่มีบุญนะครับ ต่อให้คุณมีเงินเป็นแสนล้านคุณก็ไม่มีบุญก็ไม่มีวันที่จะได้พระแท้นะครับแขวนแล้วตายได้นะครับเพราะเชื่อมั่นในพระที่ไม่ทันเจ้าพระคุณปลุกเสก แต่ถ้าทันเจ้าพระคุณปลุกเสกผมเชื่อเหลือเกินว่าเหตุการณ์ข้างหน้าท่าน ปกป้องเราได้อย่างดีนะครับไม่ว่าเราจะไปทำอะไรทำธุรกิจทำเล่นการเมืองก็แล้วแต่ถ้าท่านมาอยู่กับเราแล้ว เราไม่จำเป็นต้องใช้เงินเยอะเลยนะครับ ถ้าไปไม่ได้ท่านก็ไม่ให้เราไปนะครับเพราะว่าบุญของเรายังไปไม่ถึง แล้วก็ความ เลวของเราก็ยังไม่พอที่จะไปทำงานด้านใดด้านหนึ่งนี่คือบ่งบอกถึงเพราะว่าแต่ละคนไม่ว่าธุรกิจไหนมีทั้งดีและเลวถ้าคุณเลวได้คุณก็เป็นได้คุณดีได้คุณก็เป็นได้ มันมีแบบนี้นะครับไม่ใช่ว่าเราจะ ไปเป็นอะไรก็ได้ทุกอย่างไม่ใช่นะครับเพราะทุกอย่างเลือกสรรมาแล้วเขาคัดสรรมาให้เราเป็นแล้ว แต่เราคนที่ อยากจะเป็นอะไรและไม่ได้เป็นนั่นแหละครับ ก็คือไม่ใช่ตัวของเราเราอย่าไปคิดอะไรมากนะครับ แต่ถ้าเรามีพระแท้ๆเขาจะชี้นำเราในทางที่ดี ปกป้องเราดูแลเราเขา และทำให้เราปลอดภัยทุกสิ่งทุกอย่างแต่เราต้องเป็นคนดีมีศีลมีธรรม อย่าโลภอย่าเบียดเบียนผู้อื่นขอให้พี่ๆเพื่อนๆเล่นพระสมเด็จค่อยๆเป็นค่อยๆไปหมั่นทำบุญทำกุศล ไม่ โกงเงินใครไม่ปล้นเงินกับในกระเป๋าใครการว่าปล้นเงินก็คือหลอกขายพระนี่แหละครับ คุณไม่มีความรู้ คุณเอาพระไปขายให้มีความใช้ความให้โปรไฟล์สร้างความเชื่อถือแล้วก็ไปหลอกขาย เซียน หลอกขายเศรษฐีเพื่อที่นำเงินมา นั่นแหละครับเขาเรียกว่าการปล้นเงินแต่ถ้าหาก คุณ เล่นพระสมเด็จ เราไม่จำเป็นถ้าเรามีของแท้ เราไม่จำเป็นต้องวิ่งหาใครนะครับเดี๋ยวเจ้าของมาหาเราเองเชื่อผมเถอะครับ สักวันหนึ่งแต่ถ้าเราไม่ใช่อาชีพค้าขายพระเราก็ลงมีพระก็ลงมาให้กับเพื่อนๆได้ชมนะครับ เผื่อทีเข้าตา ใครสักคนหนึ่งที่เขาเป็นเจ้าของเขามาหาคุณแน่นะครับถ้าพระเราเป็นพระแท้ ขอให้เพื่อนๆติดตามและก็ ถ้าท่านต้องการเล่นพระแท้ๆ ผม อยากจะให้ท่าน หาตามแนวทางที่ผมนำเสนอนี่นะครับ เพื่อท่านพบมันท่านเจอแล้วท่านจะหวงพระองค์นั้นแน่นอนเพราะว่าพระแท้ จะบ่งบอกให้เราเห็น และลักษณะพระแท้ท่านเจ้าพระคุณปลุกเสกอยู่ในองค์พระนะครับพี่ๆเพื่อนๆคนที่บอกและก็มีน้องๆบางคนที่บอกว่าเป็นพระที่ปั๊มมาจากองค์นู้นองค์นี้พระสมเด็จระฆังไม่มีแม่พิมพ์เดียว คนแกะน่าจะมีอยู่3คน นะครับไม่รู้นะครับแต่ผมคิดอย่างนั้นจริงๆเหมือนพิมพ์ลุงพุทธก็มีอยู่3แบบนะครับ3แบบ4แบบนี่แหละครับทุกพิมพ์มี แกะใกล้เคียงกันหมดแต่ลายแกะไม่เหมือนกันลายแทงที่ว่าไปเป็น ที่เขาเอามีดมาแกะไม่เหมือนกันเพื่อนๆจำคำพูดของผมนะครับว่าผมเป็นช่างผมรู้ผมถนัดซ้ายผมก็ต้องแกะไปทางไหนผมถนัดซ้ายไปทางไหนพระองค์นี้เริ่มต้นจากการ เวลาเก็บความ การแกะโอเคแต่เวลาเก็บรายละเอียดจะพบร่องรอยของมีดนะครับพี่ๆเพื่อนๆนี่คือผมเปิดเผยมาแล้ว ผมใครมีพระแท้ท่านลองเอาส่งดูนะครับ แล้วท่านเมื่อท่านพบกับร่องรอยตรงนั้นท่านจะติดตามผมเลยนะครับ พระของท่านแท้ 1,000,000% นะครับท่านเจ้าพระคุณปลุกเสกเพราะไม่มีการไปกดปั๊มแต่ต้องเป็นพิมพ์นิยม หรือเป็นพิมพ์ที่ สากลนิยมนะครับด้วยนะครับมันต้องมีหลายอย่างประกอบไปหมดเลยครับเพราะว่าสากลนิยมเล่นพระแท้นะครับ เนื้อที่เขาเล่น คือปูนดิบปูนขาวเป็นพระแท้หมดนะครับ แต่ปูนดิบปูนขาวปลอมยาก เนื้อมวลสารแต่ละยุคแต่ละปีแต่ละครั้งไม่เหมือนกันขอให้พี่ๆเพื่อนๆจดจำให้ดีนะครับว่าอย่าไปยึดกับเนื้อมวลสารนะครับเนื้อมวลสาร แต่เนื้อต้องมีเม็ดแดงเม็ดดำต้องมี ไม่มีก็ไม่เป็นไรก็อีกวาระหนึ่ง เพื่อนๆจำผมให้ดีนะครับวาระที่มีดินเจ็ดป่าดินเจ็ดโป่ง ดิน รุ่งอรุณอะไรก็แล้วแต่นั่นคือเป็นวาระ 2,000 เป็นวาระพิธีใหญ่ 2411 นั่นอีกเป็นมวลสารที่นำเข้ามานะครับ น่าจะเป็นมวลสารที่นำเข้ามาจากประเทศจีนหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับผมไม่รู้มีเม็ด ฟ้า มีเม็ด เขียว แต่ถ้าพระที่อยู่ในก่อนยุคหน้าที่จะเป็น 2511 เพราะ 2511 นี่จะเป็นการสร้างพิธีใหญ่อาจจะเป็นสร้างวาระที่ใหญ่มากแล้วก็ เป็นช่วงที่มีการผลิตพระเยอะ ขอให้พี่ๆเพื่อนๆจำผมเลยนะว่าตั้งแต่ 2011 ไปถึง 2013 ที่มีการลงบรรจุกรุวัดบางขุนพรหม มีการระดม แม่พิมพ์ และก็เนื้อมวลสารของวัดระฆังแจกจ่ายไปให้เรา ขุนนางเราที่เขามีทาสข้าบริบาข้าทาส ทั้งหลาย สมัยนั้นเพื่อที่จะ กดพระมามอบให้กับเจ้าพระคุณสมเด็จโตในการปลุกเสกเพื่อที่จะไปบรรจุกรุ แต่ท่านได้จากเราไปก่อนนี่แหละที่มาของผมว่าให้ดูให้แม่นๆจำพิมพ์ให้แม่นๆจำพิมพ์เพราะ 2411 ให้ชัดเจนว่ามีพิมพ์ไหนมั่งที่ตรงกับ 2401 มวลสารแบบไหนมั่งและเพื่อนๆก็ไปพบพระแท้แน่นอน 1,000,000% เชื่อผม แต่ หลังจากนั้นแล้ว เราต้องรู้ด้วยว่าพระ หลังจาก 2011 ถึง หลังจากที่ท่านพระคุณได้ เสียไปแล้วก็ยังมีการสวรรค์ ท่านได้มรณภาพไปแล้ว ก็ยังมีการกอดพระอยู่นะครับ ช่วงนั้นนะครับ เพื่อนๆต้อง เข้าใจเรียนรู้ศึกษาแล้วก็จะพบกับพระแท้ทันกับไม่ทันมีอยู่ในช่วงนั้นแหละครับ จำผมให้ดีนะครับว่าช่วงนั้นแหละครับและพระแท้ต้อง 2011 นี่สนิทใจได้เลยนะครับว่าถ้าท่านมีแม่พิมพ์แบบนี้เนื้ออย่างนี้และก็แหล่งที่มาชัดเจนคืออยู่ในวัด นั่นคือพระที่ผ่านการปลุกเสกจากเจ้าพระคุณแน่นอนผมไม่ขอพูดถึงที่อื่นนะครับแต่ผมพูดถึงในวัดอย่างเดียว แต่ที่อื่นก็เพื่อนๆพิจารณาก็แล้วกัน เพราะว่าเราพูดเอ่ยไม่ได้ ถ้าเกิดมีการปลุกเสกจริงผมก็บาปกรรม แต่ถ้าว่าเชื่อผมเชื่อถ้าว่าเพื่อนๆที่ติดตามผมมา 3,000 กว่าคน 10 คนเชื่อผมผมก็เป็นบุญของผมแล้วนะครับที่ท่านได้เก็บพระแท้ แต่ถ้าว่าใครไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรนะครับ ผมได้เอาพระ 2411 มาให้กับพี่ๆเพื่อนๆได้ดูได้ศึกษาเป็นคลิปไว้แล้วหนึ่งคลิปเป็นองค์ครูของผมนั่นแหละครับเพื่อนๆต้องดูและก็ศึกษามวลสารตรงนั้นแล้วก็ไปหาแล้วก็แม่พิมพ์ที่ผมนำมานำเสนอเดี๋ยวผมเอามาอีกคลิปหนึ่งเพื่อที่จะเทียบกับแม่พิมพ์ 2011 แล้วก็ถ้ามีมวลสาร เหมือนกันแล้วเพื่อนๆต้องรู้ด้วยนะครับว่ามาจากที่แห่งใด ถ้ามาจากที่วัดเพื่อนๆเช่าหาได้เลย 1,000,000% คือพระทันเจ้าพระคุณปลุกเสกแน่ นอกอย่างอื่นผมไม่รู้ แต่ถ้าให้ทันต้อง 2411 เป็นพิธีใหญ่ นะครับ เดี๋ยวผมเอามาเปรียบเทียบให้ดูหลักฐานเขามีบอกให้เรา และหลังและก่อนหน้านั้นคือทันเจ้าพระคุณปลุกเสกหมดเลยครับมวลสารก่อนหลังก่อนหน้าจะ 2011 มีอะไรมั่งเดี๋ยวเรามาศึกษาร่วมกัน แล้วก็ชัดเจนได้พระแท้แน่นอนแต่อย่าลืมนะครับว่าพระสมเด็จวัดระฆังมีหลายหลากแม่พิมพ์มีหลายหลากเนื้อมีหลายหลากมวลสาร ช่วงหลัง 2011 เป็นช่วงที่ คาบดอกคาบเกี่ยวคาบดอกกับพระทันกับไม่ทันขอแยะตรงนี้ให้ชัดเจนนะครับทันกับไม่ทันให้เพื่อนๆไปดูพระ 2011 มีมวลสารอะไรบ้าง ที่เขาได้นำมาทำเป็นพระสมเด็จ แล้วก็ทีนี้เราก็มาเลือกสรรกันว่าพระอยู่กับมือของใคร ถ้ามืออยู่ในมือในวัดไม่ว่าวัดใดวัดหนึ่งเพื่อนๆเอาไว้ได้เลยนั่นคือทันเจ้าพระคุณปลุกเสกแน่นอน แต่ถ้าอยู่ในกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งผมไม่รู้ นะครับขอให้บุญใครบุญมันก็แล้วกันเพราะว่าพระ ถ้าหากผมเป็นเจ้าของพระ ถ้าผมรู้ว่าทัน คุณไม่มีโอกาสจะจับพระผมแน่องค์ละแสนสองแสนนี่ไม่มีวัน นี่ผมพูดเรื่องจริงนะครับ ออกจากใจจริงว่าพระผมรู้ว่านี่คือพระแท้ของผม ผมจะไม่เอามาปล่อยนะครับ องค์500,000 300,000 200,000ผมไม่ปล่อยเด็ดขาด ผมถือว่าไม่ปล่อยผมก็ไม่ได้ลำบากอะไร ถ้าเรามีพระสมเด็จเราก็เอาพระไปทำมาหากิน แต่ถ้าอยากปล่อยก็ต้องคุ้ม เพราะว่านี่คือความชัดเจนของพระที่ผ่านการปลุกเสกจากเจ้าคุณสมเด็จโตแน่นอน ขอให้เพื่อนๆที่มีพระอยู่แล้ว อย่าด่วนตัดสินใจ ว่า เพื่อนๆรู้ของเพื่อนเองว่าเพื่อนเพื่อนได้พระมาจากแหล่งใด นอกข้างนอกอาจจะมีตอนนี้ผมเชื่อเหลือเกินว่า สับสนนะครับ ทันกับไม่ทันอยู่คาบดอกกันอยู่นะครับ แล้วก็แม่พิมพ์สำคัญที่สุด และผมก็เชื่อเหลือเกินว่าที่เซียนพระเขาเล่น เนื้อปูนขาว เนื้อปูน ดิบปูนสุก เป็นพระที่บ่งบอกถึงทันเจ้าพระคุณปลุกเสก เพราะว่าไม่มีมวลสารเม็ดเขียวเข้ามาเกี่ยวข้อง ทำให้นับไปข้างหน้าได้เลยนะครับ ว่านั่นคือพระทันเจ้าพระคุณปลุกเสกแน่นอน นะครับ เพราะว่า ช่วงหลังแม้นจะมีมวลสารน้อย นั่นคือมวลสารจะหมดแล้วเห็นนะครับ แล้วก็ได้มีการ ทำมวลสารขึ้นมาใหม่ ด้วยการที่ว่าไปหาดินเจ็ดป่าเจ็ดโป่งดินหลักเมืองอะไรก็แล้วแต่ นั่นคือมวลสารที่มีจำนวนมาก และเม็ดเขียว เม็ดฟ้า นี่คือเป็นพระแท้นะครับ แต่ก็อยู่ในช่วงที่ทันกับไม่ทันขอให้เพื่อนๆที่ติดตามผม โปรดเรียนรู้เถิดครับ ผมไม่ได้ไปชี้แนะว่า ทันต้องใครพระอยู่คนนั้นทันไม่ทัน ผมไม่ขอชี้แนะนะครับ ขอให้เพื่อนๆที่ศึกษาเรียนรู้พระสมเด็จวัดระฆัง ต้องเรียนรู้ให้ได้ตรงนี้ให้ได้ แต่ถ้าเล่นจากมวลสารน้อยๆที่เซียนเล่นน่ะ นั่นแหละครับ เป็นพระที่ แพงที่สุด เมื่อก่อนผมยังคิดว่า เพราะว่าเราเริ่มมีลำดับ เมื่อก่อนผมก็ไม่รู้นะครับ ผมก็เริ่มศึกษาจากครูบาอาจารย์จากอาจารย์หลายๆอาจารย์ อาจารย์ที่มีความ เอาตำรามาให้เราดู ผมก็ดูทุกคลิปท่านเป็นอาจารย์ที่ให้ความรู้กับพวกเราจริงๆ ก็แล้วแต่นะครับ เพราะว่า ท่านทำ ประโยชน์อย่างมาก เพื่อที่ให้เราตัดสินใจเลือกเอาเองว่าจะเลือกเดินทางไหน จะเลือกเดินทางของพุทธพาณิชย์ จะเลือกทางสายอนุรักษ์ และที่ชัวร์ที่สุดก็คือนับจาก11ไปถึง ไล่ไปเลยนะครับ นั่นคือพระที่จะต้องมีราคาแพงในอนาคตข้างหน้าเพราะว่าไม่สามารถเอามวลสารตรงนั้น มาสร้างต่อได้อีกแล้วนะครับ พอถ้าสร้างต่อก็คือจะเป็นพระที่จะไม่ทันไปเลยนะครับ แต่ถ้าว่า มวลสารที่เขาอยู่ในมีเล็กเม็ดเล็กเม็ดเล็กเม็ดน้อย เม็ดแดงเม็ดดำ ใครจะมาทำปลอมก็ทำยากแล้วเพราะว่าเนื้อเขาเกร่ง ความเก่าความ ยุบความย่นเขาได้หมด ก็ไม่มีใครที่จะมาทำเลียนแบบได้แล้วนะครับ ผมจึงบอกว่าสองยุคนี้ ยุคที่ อันตรายที่สุดก็คือยุคหลังจาก 2011 นี่แหละครับ แต่ถ้าเรา มีแบบต้องดูแบบต้องดูพิมพ์ให้ชัดเจนแล้วก็ดูแหล่งที่มาให้ชัดเจน เราก็พบกับพระแท้แน่นอนนะครับพี่ๆเพื่อนๆผมมีพระเยอะผมก็เรียงลำดับมาเรื่อยแล้วก็ศึกษามาตลอดทุก พิมพ์ แล้วก็ศึกษาทุกเพจที่เขานำเสนอไม่ว่าจะเป็นพุทธพาณิชย์ไม่ใช่กลุ่มอนุรักษ์ก็แล้วแต่ไม่ว่าใครที่มีพระผมเอามาศึกษาแล้วก็มาเรียงลำดับไล่ไปเรื่อยๆ เป็นไปได้เอาความเป็นไปได้กับความเป็นไปไม่ได้ มาเป็นการตัดสินพระ ในส่วนตัวเองนะครับไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับ การทำมาหากินเรื่องพระสมเด็จผมไม่เคยขายพระแม้นองค์เดียวนะครับขอให้เพื่อนๆเชื่อผมได้เลย ว่าไม่เคยไม่ขายพระแม้แต่องค์เดียวบาทเดียวผมไม่เคยได้เงินจากการขายพระผมมีแต่เสียซื้อพระมาเป็นหลายล้านบาทแล้ว ในการเก็บพระสะสมพระแต่ก็ยังไม่เคยขายแม้นบาทเดียวผมซื้อตามกำลังที่ผมมี ผมศรัทธาในกำลังที่ผมมีผมแบ่งเงินแบ่งทองเป็นสัดเป็นส่วนในการเช่าหาพระโดยไม่ให้กระทบกับครอบครัวไม่ให้กระทบกับการเล่าเรียนของบุตร ผมก็ต้องเดินไปทางนี้ผมก็ทั้งซื้อพระทั้งซื้อที่ดิน เพื่อที่จะ ทำธุรกิจ ในครอบครัวนะครับธุรกิจด้านการส่งออกผมทำมาหมดแล้ว ก็สักวันหนึ่งผมก็ต้องหวนกลับไป อาชีพช่างทองของผม ผมสร้างโรงงานมาใหญ่โตผมก็ต้องกลับไปอีกเพื่อที่จะ สานต่อเพราะว่า ผม ลูกผมก็ต้องให้การศึกษาเขา เมื่อลูกจบหมดแล้วก็ต้องเริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยการไปเปิดเป็นโรงงานสร้าง ไม่ว่าจะเป็นทำอนาคตผมทำแน่นอนเลยคือกรอบพระสมเด็จทองคำ การันตีได้เต็มเม็ดเลยว่าคุณสามารถเอา กรอบของผมที่ผมทำขึ้นมาเอง ซื้อเต็มราคาแน่นอนถ้าผมขายไป 30,000 คุณมาขายผมผมหักแค่1,000 เดียว แล้วก็หักบางสิ่งบางอย่างนิดๆหน่อยๆนะครับเพราะว่ามันมีการสูญเสีย ผมเป็นช่างผมทำได้ รอพระสมเด็จวัดระฆังอนาคตข้างหน้า ผมทำแน่นอนเพราะผมเป็นช่างทอง ขอพี่ๆเพื่อนๆเชื่อผมเถอะ สักวันหนึ่งเพราะว่าการจะทำอะไรแต่ละอย่างเราต้องมี รองรับต้องดูแลลูกค้าไปตลอดชีวิต ผม ตอนนี้ ผมก็ให้ลูก ก็เขาจบ เขาก็ไปต่อ ศึกษาที่ประเทศจีนก็ผมก็สนับสนุนเขา แล้วก็ผมจะให้ลูกไปเผยแพร่พระสมเด็จโดยที่ไม่ขายทำคลิปให้ความรู้เขาไปเรียนภาษาด้วยไปต่อด้วยลูกผม เรียนด้านเคมี เรื่องพืชก็สวนทุเรียนพวกนี้แหละตอนนี้เขาก็จบปริญญาโทอยู่ ก็จบแล้วปีหน้าก็ไปจีนเพื่อที่จะ พูดเล่นๆนะครับเพื่อที่จะไปหาสามีจีน <laughs> ผมพูดเล่นนะครับพูดเล่น นั่นนะครับไม่ให้เครียด คือลูกเขาก็ตั้งใจที่จะไปศึกษาต่อ เพราะว่าเขาก็มีความมุ่งมั่นว่าอยู่เมืองไทยยากครับอยู่เมืองไทยยาก เพราะการแข่งขันธุรกิจใหญ่ๆ เราไม่สามารถที่ทำธุรกิจให้ใหญ่ได้แล้วเพราะว่าธุรกิจใหญ่อยู่ในเงื้อมือของนายทุนหมดแล้ว การที่เราจะทำธุรกิจได้ก็ต้องไม่ทำให้เหมือนกับนายทุนเช่น ถ้าทำก็ทำจิวเวลรี่
อ๋อแล้ว